หลงวะ ก็ ยกสองสยองขวัญเลยละกันเออ Shadoww อุ้ผมเก็บหมดเลยวะตั้งโล่เลย ก็ ยกเลยละกันกดแข็งไป แล้วก็โดดหนีไปโอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่อะโคตรหล่อโคตรเท่อะโคตรหล่อคนเมื่อกี้ผมหลุด โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวโดดแท่งกระโดดก่อนนะครับก็เดี๋ยวรูนแล้วก็พลังแฝงเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ครับข้างบนเลยนะตรงนี้ นะครับ อย่างนี้เราไปดูดดูดแครี่ไม่ได้นะ ก็มาดิ คิดว่ากลัวเฮ้ยเพื่อนเราเอาจัดเลย ไม่คิดว่ากลัว ป่ามันมาแล้วทุกคนซิลมันฟาร์มเร็วนะ เอาได้นะทำไปเล่นไป หมับเขาให้นี่ไงไปก่อนนะหนึ่งสวยงามเพื่อน เวทได้นะเวทได้เวทได้เวทได้ เขาเจ็บมาก สวยเพื่อน ไปไปเลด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  เอาได้นะเอาได้เอาได้ฝืนไหมโอ้โหชิบหายละ ได้อยู่ทุกคน สวย offlane เรามาเติมสูงนะเกมนี้ เราไม่มีเลือดแหละเดี๋ยว กลับบ้านก็ได้อย่างงี้เราสู้ไม่น่าจะได้นะเพื่อนเราฝืน ชิบหายแล้วอย่าลากมาหากู อย่า เอา เออรอดอยู่ โอ้บนรอดไปแล้ว เรียบร้อย เอ้ยทำไมผมดูเก่งจังวะไม่ได้อัดนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เขาเปิดมังกรเหรอ อ๋อเขาลากเฉย เพื่อนงัดอีกทีดิโอ้ยเพื่อนงัดอีกทีมันตายเลยเนี่ยโอ้ ผมตายแทนว่ะเรียบร้อย โอเกมนี้ลำบากแล้วนะอย่างงี้หนึ่งเจ็ดละ ตังตามตอนนี้เราตามไม่เยอะแต่ว่ารูปเกมเราตามเยอะมากเลย โอ้เพื่อนเราแตก ต้องเล่น safe ละต้องเล่น safe อะไรอย่างงี้ บวกไปสู้เขาไม่ได้ตอนนี้เราต้องฟาร์มไปก่อน โอเคฝั่งนี้โล่งเราก็เล่นได้ อุ้ย เพื่อนเปิดตีเรา ไฟได้แล้วป่าอยู่ล่าง โซนไปก่อนฮะ ปอแปะปอแปะมันแรงมากอะของโรยออนตอน late game ไปปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาเลยฮะให้ป่า ให้ป่ารวยนะ เราไม่ต้องห่วงคีปกลางมากก็ได้นะครับ แต่ซิลเขาหายงี้ผมเดินเข้าไปผมเดินเข้าไปเช็คแล้วกันโอเค ไปยกเลยละกัน แบมนี่ไงหายไปแล้วหนึ่ง สวยแต่เพื่อนเราโดนว่ะ เพื่อนเราตายแน่เลยเนี่ย นี่ไง เออสู้ได้สู้ได้พอสู้ได้ตังเราไม่ตามเยอะแต่เยน่าเขามาวะ ก็มาดิ เรารอเคลียร์ในป้อมก็ได้นะเพราะว่าเขาหายเขาน่าจะไปตีมังกรไม่ก็รอ ยู แอล ซ้ายนะครับ โอ้ผมตื่นเต้นว่ะทุกคนไม่ได้อัดนานละ <laughs> ไปทำล่างดีกว่านะเขาอยู่บนเยอะมากนะ เยน่าเล่นสดมากเลย ถ้าเพื่อนเราจับได้นี่ก็คือน่าจะฆ่าได้สวย แล้วก็แบมไปเลยละกันแล้วก็เรียบร้อย สวยเพื่อนเคลียร์กลางให้ด้วย ผมว่าเพื่อนเรากันได้ว่ะทุกคน นั่นแน่ คีบล่างเข้าแล้วมามามาตีหน่อยมาตีหน่อยมาตีหน่อย โอ้โหให้เมดมาตีป้อมสวยมาก ไปเหลือเหลือแค่โอเมนครับ สวยเกมกลับมาเป็นของเราแล้วตอนนี้เราโอ้สก สกอร์ดีเหมือนป้าเลยนะ <laughs> ทุกคน เป็น mage ที่รวยมากครับ ป่าโดดใส่แล้วกันเรารวยมากนะตอนนี้รวยกว่ารวยพอกับป่าฝั่งครับ ข้างบนตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ไป เขากลัวเราแล้วตอนนี้เพราะ เรารวยมากนะครับ ยกขู่ไปก่อนแล้วกัน ไม่ขู่แล้วโดนด้วยนะ ตายปะอุ้ยฟิกทำไมอะกดผิด ได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้ผมกดผิด เพื่อนสวยเพื่อน เอาบอลไล่ก็ได้นะ เวลาเรากด skill สองก่อนแล้วกดบอลออกไปมันจะเป็นการส่ง ส่ง passive ของ skill สองครับ ให้ไปตามลูกบอลนะ โอ้เพื่อนเราแม่งก็แจกไม่พักเลยวะ มาบนได้ปะ ก็เข้าเลยละกันตามเพื่อนมา จริงๆมันได้ได้ตั้งนานแล้วนะโอ้ผมผมเดินอะไรของผมวะ เจ็บฟรีเลย ผมไม่สวยในเงี้ยผมเจ็บฟรีว่ะ เมื่อกี้เล่นกันไม่รู้เรื่องนะ ชิบหายละกลางครับทุกคน โอ้โหงานยาก แบมไปครับหนึ่งทีแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ตายไปดีครับสวย โอ้เกมนี้เหนื่อยว่ะ อุ้ยตังผมเยอะอยู่นะแต่เพื่อนเราเล่นไม่ได้เลยว่ะไปโรเลออนมันก็จะเป็น mage ที่โกงอยู่วันหนึ่งข้ามนะ เพราะว่า ตัวมัน มีเขาเรียกว่าอะไรวะ มี
Hour later.
จำไม่ได้ละนะ ที่ค่อนข้างที่จะแรง เอ แอล อี นะครับ เอ แอล อี เอ แอล อี มันค่อนข้างที่จะแรงมันเลยโกงนะครับแล้วก็ ซี ซี มัน ค่อนข้างที่จะเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ เฮ้ยมีตัวหลงวะ ก็ ยกสองสยองขวัญเลยละกันเออชัดดาวน์ผมเก็บหมดเลยวะ โหดจัดโหดจัด รอรอรอโดดก่อน รอโดดนะ ก็โดดไปครับ ไป หุย เรายังโหดเลยวะทุกคน รอมีโดดก่อนดิ ไม่ถึง เฮ้ยมันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะ อุ้ยเฮ้ยมันห้าวอ่ะ
เฮ้ยมันห้าวอ่ะ
เรียบร้อยไม่น่าฝืนเล่นเลยแล้วเพื่อนเราก็ไม่อยู่ด้วยเพื่อนเราไปทำแรงล่างวะ
เฮ้ยมันห้าวอ่ะ
เฮ้ยเขาโผล่บนแล้วคีปไม่มีวะคีปเล่นไม่ได้ เพื่อนเราโดนถ่ายละ ยกช่วยเพื่อนหน่อยก็ได้ โอ้โหพลาดละพลาดละผมพลาดละผมผมพลาดละ โอ้โห รอดเนี่ยเฮ้ยไม่รอดเฉย แต่เพื่อนเราแตกหมด ก็สวนเลยละกันเออ เอออุ๊ย นี่ไง เพื่อนเราไม่พร้อมถอยมาโอเมนก็ไม่มีตีนะ คีล่าก็ไม่มีเลือดไม่กลับไปเติมเลือดผมงงมากเลย เกมนี้ทีมเราเล่นแบบ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมหลุด เมื่อกี้ผมหลุดนะครับเอ้าแล้วเพื่อนชนะไฟด้วยสวยครับเอ้าแสดงว่า ทีมชนะตอนไม่มีผม เออเราควรไปคลองนี่อย่างเงี้ย โอ้โหซุปแม่งป่วนจัดเลย ยืดยืด L ยืด L ครับ เฮ้ยเพื่อนเราแม่งเล่นแหลมจังอ่ะ เขาโผล่เปิดเลยได้เปิดเปิดได้เลยนะอย่างงี้เปิดเลย คีล่าคีล่าเขาไปโยน โอ้โห ห่ามเอ้ย ยกได้ก็เท่านั้นนะ ทำอะไรไม่ได้ หรือว่าได้วะได้วะแล้วก็กดตัวแข็งไป แล้วก็ตายไปดิ โคตรเท่ครับทุกคนช็อตนี้ กูตายห่าสมังโดดออกเออโคตรเท่อะ โอ้แต่เพื่อนตายหมด รอมินตีก่อนแป๊บนึง เฮ้ยเล่นไม่ได้ โอ้ชิบหายละไม่มินตี มาแล้วมาแล้ว นี่ไงโยนไปดิเรียบร้อยน่าจะกลับบ้านเพื่อนเอ้ย จิตใจอยากจะช่วยเพื่อนเนี่ย เรียบร้อยเลยแล้วกันเออได้อยู่ อุ้ยสองหนึ่งไม่ถือว่าลุ่มอุ้ย ตายมั้ยนะ สวย แอกเนี่ยโอ้ เวละ ห้าวจังเลยล่ะ โอ้ทีมเราตายหมด เหลือผมคนเดียวเอ้ยเหลือเหลือสามคน กันไงอะ ลำบากจัด โอ้มันตีป้อมสดเลย ช่วยเป็นกำลังใจในการพลิกเกมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ <laughs> อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงอยู่นะ อุ้ยผมแรงอยู่นะ มาดิ เฮ้ยมันตั้งโล่เลย ก็ ยกเลยละกันกดแข็งไป แล้วก็โดดหนีไปโอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่อะโคตรหล่อโคตรเท่อะโคตรหล่อโคตรเท่ โคตรหล่อโคตรเท่อะทุกคนช็อตเมื่อกี้ หุ้ย โรลออนตัวปฏิหารว่ะสุดยอด เรียกผมว่าก๊อปเซนเซนะนะ <laughs> สวย ไปเสร็จแล้วไล่มังกรทูบัฟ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 ได้ชิวๆเลยเนี่ย ขอ buff ดิ ขอ buff ดิ ขอได้ไหม เออ สวยครับ อุ้ย อะไรของซุปอ่ะ อะไรของมันอ่ะ ไม่จะเพิ่มมาเติมเยอะถอยถอยยกไปหนึ่งตัวแล้วก็กดแข็ง ไปเพื่อนเอาต่อ สวยมาก เยน่ามา กลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยซิลซิลเอาดิ ซิล ซิลกันเวทหมดแล้ว สวย ไปไปจบเกมไหม จบได้นะผมว่า เฮ้ย เอาวะ เอาวะ ก็มาดิ ก็มาดิ ให้หมดเลย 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 ให้หมดทั้งตำบล นี่ไง flicker หลบพลิกเกมว่ะ เฮ้ย โหดจัดจัดโหดจัดจัดเลย Lorion ตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ วี พี ได้ไงเนี่ย โอ้โห เล่นอย่างดีไม่ได้ วี พี ได้ไงวะ นะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับใครอยากให้ทำอะไรนั้นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ อ่านทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปแรกในรอบเจ็ดเดือนก็ ถ้าไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย